สวัสดีครับ แก๊กแกไปเรื่อยสวัสดีครับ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 สวัสดีนะฮะทุกคนขอถ่ายแบบ vlog ไปเรื่อยแล้วกัน เดี๋ยวไปตอนนี้ซักผ้าอยู่ เดี๋ยวไปซักผ้า จ่ายแล้วตายใช้ชีวิตไปเรื่อยทุกคน ไปไม่มีอะไรมาก เริ่ม ไปเรียบร้อยแล้ว ไป ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่า ตอนเนี้ยแกก็ค่อนข้างอ้วนมากที่ปกติอะอ้วนที่สุดเลยนะ80แต่ตอนเนี้ยคือเพิ่มขึ้นมา ตามนี้เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู ก็คือขึ้นมาแบบ 30-40 โลเลย คือจริงๆก็พยายามจะหาหลายๆอย่างมาดึงดูดให้ตัวเองลดน้ำหนักแล้วแหละ แต่เหมือนเดิม ไม่ได้ คือชีวิตแกก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก ก็คือเลิกงานกลับมากินข้าวนอนเพิ่ม vlog เข้ามาเพื่อทำให้เราเห็นพัฒนาการตัวเราด้วย เหมือนการเป็นการเอาชนะตัวเองไปในตัว ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้แก๊กด้วย แล้วก็จะให้แก๊กด้วยแล้วก็คือเห็นพัฒนาการของแก๊กไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ซักผ้าเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรแหละ ตอนแรกว่าจะกินข้าวแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเป็นการ เอาชนะใจตัวเองเนี่ยปกติเราต้องกินข้าวเย็นใช่ไหมคิดว่าจะทำ IF เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไป อาบน้ำแล้วก็นอนดีกว่าไปขึ้นห้อง